เป็นรูปสุดท้ายครับในการ กล่าวโอวาทและสิ่งอันเป็นประโยชน์ ขอกราบนิมนต์ครับท่านพระอาจารย์พระมหาอุดรอนุตตโรครับ ขอกราบนิมนต์ครับ
ขอนอบน้อมพระศรีรัตนตรัย และขอโอกาสพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็พระมัชฌิมะพระนวกะ ตลอดถึงสามเณร และก็ญาติโยมขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้มาร่วมรับฟัง รายการสัมมนาวินัย กับผมเอง ก็เพิ่งมีโอกาสได้มานะครับ <laughs> มาที่นี่ก็เหมือนมาบ้านเก่าครับ เพราะผมเคยมาหลายปีแล้ว สมัยก่อน เมื่อ สัก8 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เคยมาที่นี่ ก็พาอาจารย์นพพรมา ท่านแขกแล้วก็ใครอีกไม่รู้ครับจำไม่ได้หลายองค์อยู่ มาก็ไม่เป็นอย่างนี้ครับมางวดนี้ก็ตกใจครับ เอ้ยอะไรเป็นอย่างนี้วะ ไฟฟ้าสว่างไสว แล้วก็ ต้นไม้ใบหญ้าก็เปลี่ยนไปนะ ไม่เหมือนเดิม ก็ดีใจครับห่างเหินเวทีมานาน ก็เพิ่งมาเจอครูบาอาจารย์โอ้เห็นหลายองค์ครับเดี๋ยว <laughs> เสร็จงานนี่ไปหาท่านอาจารย์ใหญ่ก็ แล้วก็มาที่นี่ ก็มาเยี่ยมมาเยือนครับ อาจารย์นพพรนิมนต์ไปเยี่ยมมาเยี่ยม แล้วก็มาร่วมสัมมนาแต่คงจะไม่ได้อยู่ครบหรอกครับมีงานเยอะ ที่จะต้องทำอะไรบ้างครับอยู่ที่โน่นโอ้เยอะครับ เยอะมากๆเลยนะ ก็สละเวลามา เพื่อมาเอากำลังใจจากครูบาอาจารย์ ที่มีพลังนะฮะมาขอพลังด้วย แล้วก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ เผื่อว่าบางองค์ไม่กำลังใจอาจจะน้อยลง ก็มาขอ ให้กำลังใจว่าผมก็ยังอยู่ในศาสนานะครับ <laughs> ใครจะเลียนแบบผมก็เลียนแบบครับ ผมก็ยังอยู่ในศาสนาได้ ผมทำอะไรบ้าง หางานทำครับ หางานทำแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับศาสนานะครับทำอะไรได้ทำครับ ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องทำนะ ปฏิบัติไปครับ ผมก็มีงานที่จะทำนี่เยอะแยะเลย นะ งานหลักๆก็คือพระไตรปิฎกบ้าง งานเผยแพร่ออกสถานีวิทยุบ้างไปเทศ ตามงานปฏิบัติธรรมทั่วๆไป คิวยาวเป็นแถวเลยครับ หมดฤดูงานปฏิบัติธรรมก็งานปริวาส หมดงานปริวาสก็มีงานบวชสามเณรฤดูฝน อยู่ที่ประเทศลาวเขาปิดเทอมฤดูนี้ครับ นะก็เพิ่งจบไป อยู่ที่วัดผมก็มีบวชนะแต่ว่าไม่ได้จัดงาน ก็มีสามเณร หลายองค์นะฮะ ที่นี่บวชไปแล้ว ถ้าองค์ไหนอยู่ได้ ก็จะส่งมาเรียน เพื่อพวกนี้ มีความรู้แล้วก็จะได้กลับไปช่วย แล้วไม่มีเวลาสอนครับ ไม่มีเวลาสอน ก็อาศัยอาจารย์สุกันบ้าง อาจารย์นพพรบ้างแล้วก็ทางจากแดงหลายๆที่ ช่วยบางทีก็ไปถึงพม่าก็มีครับ อันนี้ก็ งานพระไตรปิฎกก็ไม่ยอมจบทีครับ จบพระไตรปิฎกบาลีลาก็มีพระไตรปิฎกบาลีธรรมอีก แล้วก็แปลอีกโอ้ยหลายอย่างนะ และทุกวันนี้ผม ก็สร้างเจดีย์องค์ใหญ่โตครับ ก็หวังว่าจะเป็น เรียกว่าประวัติศาสตร์เนาะสร้างประวัติศาสตร์ไว้ครับ สร้างประวัติศาสตร์ไว้ให้ มนุษย์และเทวดา ได้กราบไหว้บูชา ชีวิตทั้งชีวิตหนึ่งก็ขอให้ได้สร้างงานพิเศษพิเศษไว้ครับ เพื่อจะได้ ทำบุญกุศลให้เข้มแข็ง ให้เข้มแข็งเป็นศูนย์รวมน้ำจิตน้ำใจ เวลาเราอยู่ก็ดีจากไปก็ดี ครับผมไปเห็น โบราณอาจารย์ท่านสร้างไว้ที่ประเทศพม่า ก็ประทับใจครับประทับใจ แล้วก็เห็นท่านอาจารย์จางทำผมก็ประทับใจนะ ผมไปเที่ยวที่ วัดอาจารย์จางก็เห็นท่าน กำลังสร้างเจดีย์โอ้เราก็อยากจะทำบ้าง ก็เลยได้ทำครับ ที่นี้งานสัมมนาวินัย ก็ห่างเหินไป ไม่ค่อยได้มาร่วม เพราะว่าช่วงใกล้ๆเข้าพรรษาก็จะมีงานเยอะ งานเยอะงานยุ่ง แล้วผมก็เป็นคนหางานให้ตัวเองซะด้วยนะ ไปหล่อพระนี่ครับก็เป็นงานหนึ่งผมไปหล่อได้ตั้ง100 กว่าองค์แล้วครับ องค์หน้าตัก2 เมตรก็มี4 เมตรก็มีทั่วประเทศลาวนะฮะ ก็เผื่อว่าบางองค์อาจจะได้บุญกับผมเนาะผมขอแบ่งบุญให้ตรงนี้เลยดีไหมครับ ก็ขอมาบุญกุศลนะฮะ ที่ผมไปหล่อพระถือว่าเป็นเจดีย์ ทั่วประเทศลาวนะ100 กว่าองค์แล้ว ก็ขอมอบบุญกุศลให้ครูบาอาจารย์ สามเณรและญาติโยมทุกท่านนะขออนุโมทนาเอาครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ผมทำอยู่ ที่ปากเซเนี่ยครับใกล้ๆกับช่องเม็ก วันที่18ก็มีทีมงานของผมมารอที่นั่น แล้วก็กลับไปครับวันที่24 25 26ก็มีการหล่อพระอยู่ที่ ใกล้ๆริมน้ำโขง ก็มีงานแบบนี้ครับให้ผมต้องทำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีญาติโยม มาปฏิบัติอยู่ที่วัดผม คนในเวียง เขาก็ มาจับกลุ่มเป็นคณะ บอกว่า พวกข้าน้อย ไม่มีที่ปฏิบัติธรรมขอ ใช้สถานที่ท่านอาจารย์ ปฏิบัติสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมผมก็อนุญาตครับ อนุญาตให้เขาก็มาปฏิบัติกันไป แล้วพวกก็พาไหว้พระสวดมนต์แปล แล้วก็แนะนำกรรมฐานเบื้องต้นนะครับให้ ก็นึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาก็มาเรื่อยๆครับ <laughs> ถ้าพวกกลุ่มนี้มาเราจะหนีไม่ได้ครับ สมมติว่าเขากำลังมาเราไปอย่างนี้เนาะก็ไม่สมควรใช่ไหมครับเขาเพิ่งจบไปครับผมก็ถึงได้มานี่ แล้วเขาก็นัดอีก จะมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาอย่างนี้ครับผมก็เลยเอ๊ะทำไมมัน งานนี่มันหนักขึ้นหนักขึ้นเนาะ แต่ว่าก็ดีใจ ที่ได้ทำงานศาสนาเต็มที่ครับ โดยเฉพาะ แต่ก่อนนี้นะฮะ ญาติโยมคนลาว เขาจะข้ามมาที่ไทย เยอะครับ มีงานปฏิบัติธรรม เขาได้ยินข่าวจากวิทยุเขาจะข้ามมา ทุกวันนี้จะมาน้อยครับ เพราะว่าเจอผมเนี่ยแหละครับ ครั้งแรกผมปิดตัวนะผมปิดตัวไม่มีใครค่อยรู้จักผมหรอก ผมว่าเอ๊ะเว้ย สักคันเขี้ยวมันไส้อะไรทำนองนี้นะฮะ เฮ้เราออกเวทีสักหน่อยวะ ตามที่ต่างๆ พอออกแล้วเจอจริงๆครับ เขาก็นิมนต์แหละที่เนี่ยงานปฏิบัติธรรมเขาก็นิมนต์ทุกงานเลยครับ ทุกงานเลย แล้วก็ผมก็สนับสนุนว่า วัดไหน เป็นวัดป่าที่มีสถานที่เหมาะสมนิมนต์จัดเลยครับ ไม่มีใครช่วยผมก็จะมาช่วย ไม่มีใครแสดงธรรมผมเหมาเลยก็ได้ครับ7 วันผมเหมาเลยก็ได้ นี่แหละหาเรื่องใส่ตัวเองเนาะ เรื่องบุญนะครับ หาเรื่องบุญให้ตัวเองทำนะฮะสถานีวิทยุ รัฐบาลให้ขึ้นมาให้เวลาฟรีครับ เขาก็มานิมนต์เอาถ้าไม่ทำก็บ้าดิใช่ไหมครับถ้าไม่ทำแล้วก็บ้าสิเนาะ ฟรีแล้วก็พูดนั่งพูดอยู่ที่เดียวครับออกไปทั่วประเทศ แล้วกินทางภาคอีสานมาเยอะเลยนะ ผมว่าเอ๊ะมันเข้าท่าเนี่ยนะ แล้วธรรมะที่เราพูดไปเขาก็อัดเป็นแผ่นไว้ครับ อัดไว้ เขาก็เอาไปเปิดตาม จังหวัดต่างๆนะครับตามสถานีวิทยุต่างจังหวัดต่างๆถ้าพวกท่านเนี่ยโอ้ย ไปทำงานกับผมเนี่ยสุดยอดเลยครับ ผมก็เลย มีงานเยอะขึ้น ในเมื่อผมทำคนเดียวเอ๊ะผมบอกผมจะไปทำยังไงวะเนี่ย ไปที่ต่างๆองค์ไหนเทศดีครับ เทศดีมีวาทะดีผมก็เอาเข้ามาร่วม เลยเป็นทีมงาน ทีมงานอะไรรู้ไหมครับทีมงานสติมาปัญญาเกิด เท่เนาะ สติมาปัญญาเกิดนะครับ ถ้าสติเตลิดจะเกิดปัญหา เนี่ยทีมงานของผม เวลามีงานต่างๆอย่างวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆเขาต้องการฟังธรรม เขาก็มาติดต่อผม ผมก็บอกว่าจะเอาเท่าไหร่ จะเอาพระเท่าไหร่ เอา5 องค์ก็จัดไปครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั่นแหละ ก็จากการรวมกลุ่มครับ เพราะว่าวิทยุเนี่ยเขาให้7 วันครับ ให้7 วัน เมื่อ7 วันแล้วถ้าผมทำคนเดียวผมก็ตายใช่ไหม ผมจะไม่ต้องทำอะไรไปนั่งเฝ้าสถานี เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วผมก็เลยหาทีมงาน วันแต่ละวันต้องอย่างน้อย2 หรือ 3 องค์ เพื่ออะไรครับองค์หนึ่งไม่อยู่ก็องค์หนึ่งใช่ไหม หรือออกคู่ เทศคู่ครับเทศสองธรรมาส ทุกวันนี้ครบแล้วครับบางวันก็3บางวันก็4ครับ พวกออกสถานีวิทยุนี่ญาติโยมเขารู้จักเจ้านายรัฐบาลเขาก็รู้จัก เพราะพวกนี้ไปแล้วจะปลอดภัยครับไปเทศที่ไหนก็ได้พวกนี้ เพราะว่าเขารู้หมดแล้วมีรายชื่ออยู่ เขาบุ๊กไว้หมดแล้วรายชื่อเขาห้ามอย่างเดียวว่าจะไปเทศเรื่องการเมืองก็พอ นอกนั้นเทศเลยโอ้ก็เข้าทางครับ เทศ ก็สนุกดีนะฮะถ้าผม อายุน้อยๆอย่างพวกจรัญพวกจันสมบุญพวกอะไรเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับ ทักจะแก่ๆไปหน่อยเนอะผมนะ สมบุกสมบันมากๆเห็นรู้สึกแก่ขึ้นไหมครับ นานๆเจอผมแก่ขึ้นเยอะนะ โอ้ทำงานหนักครับเกินตัวนะแต่ว่าดีนะครับ พวกท่านเนี่ยอยู่อย่างนี้นะผมว่า ทำงานน้อย ทำงานน้อยครับต้องแบบผมครับ ออกไปเลยครับเจอกันเลย เขานิมนต์ไปโอ้ย เมื่อกี้นี่สมมติว่ามีพระองค์ใหญ่ๆมรณภาพเขาก็นิมนต์ผมไปเทศนะครับ มีหลวงพ่อ เป็นที่ปรึกษาสังฆราชนะครับอายุ97ปีนะฮะ เพิ่งมรณภาพไป เขาก็นิมนต์ประเทศ2 ครั้งละ ก็ว่าจะนิมนต์อีกผมก็เลยบอกโอ้ยติดงานแล้วลุงติดงานจะมาทางนี้แล้ว เห็นไหมระดับนั้นเขายังนิมนต์ผมอ่ะ ท่านว่าพวกผมพูดดีไหมผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะฮะ ก็ไม่ได้เป็นนักเทศอะไรโด่งดังอะไรก็พูดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า เราเนี่ยนะฮะ ความรู้ไม่มากแต่เราไปอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่มีความรู้เราเด่นขึ้นมาทันทีครับ ถ้าผมไปอยู่ท่ามกลางนักปราชญ์อย่างพวกท่านผมไม่มีชื่อเลยนะ <laughs> ผมจะไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยเงียบดับสนิทเลยแต่ผมไปอยู่อย่างนั้นโอ้โดดเด่นครับ โดดเด่นมาก ต้องอาจารย์อุดรที่ โอ้โห เทศจะ มีเจ้ามีนายมีพวกระดับทั้งนั้นเลยมาฟังนะเป็นร้อยๆเป็นพันๆ ให้เขาก็อดฟังเราได้เนาะ ก็พยายามครับพยายามทำหน้าที่ให้ดี นะครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ ฟังทางไทยก็นิมนต์อีกครับ เฮ้ยมันจะเป็นสิงสองฟังโขงสละมั่งว่ะ <laughs> ก็กลับไปกลับมาครับ ทางนี้มนต์ก็มาครับมาช่วยครับทางโน้นมันก็ไปครับ ก็รู้สึกว่าสนุกกับงาน ผมติ่งว่าถ้าผมอายุสักหนุ่มๆสักหน่อยผมจะสนุกกว่านี้อีกเยอะเลยนะฮะ แต่ว่าสักละล้าครับ เนื่องจาก เราทำงานหนักไป งานพระไตรปิฎกก็ไม่ได้หยุดนะทำไปทำไป มีอาจารย์มหาสัมพันธ์อาจารย์มหาสวิง แล้วก็องค์อื่นๆอาจารย์เต็กกับหลายองค์ไปช่วยครับก็ขออนุโมทนาณโอกาสนี้นะฮะ ก็ช่วยจนเสร็จ ถึงทำงานมีอุปสรรคมากเลยทีเดียวแต่ก็พยายามทำ เดี๋ยวนี้พระไตรปิฎกที่พวกผมทำ ไปสวดที่อินเดียกับฉบับนี้แหละครับ และถึงวันวิสาขะก็ดี วันมาฆะวันสำคัญเขาก็เอาพระไตรปิฎกฉบับนี้ไปสวดที่พระธาตุหลวง นะครับ ไปสวดและวัดต่างๆวัดต่างๆเขาก็เอาไปสวดครับ ก็นับว่า เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะ ถ้าว่า ได้ทำ ฉบับแปลเสร็จก็น่าจะดีกว่านี้อีกนะ และก็มีงานท้าทายอีกเยอะ ผมเองอยากจะกลับไป ยังไงครับกลับไปเป็นครูสอนแบบเดิม ผมยังกลับไปไม่ได้ ผมไปเริ่มไว้2 ปี ก็มีพระเณรมา ขอเรียนเยอะเลยครับเยอะเลยนะ เนื่องจากตอนนั้นเขาทำพระไตรปิฎกเขาเลยดึงพวกผมไป ก็เลยทิ้งลูกศิษย์ลูกหาไปไม่ได้สอนต่อ ก็แนะนำให้มา เรียนกับอาจารย์มหาสุกันบ้างอาจารย์นพพรบ้างแล้วก็จากแดงบ้าง ถ้าผมกลับไปแบบเดิมได้ ก็น่าจะดี นะ อยากจะสอนให้ ให้เขาสามารถเป็นครูครับเป็นครูทดแทนเรา ทีนี้มันทำไม่สำเร็จครับทำได้แค่2 ปี ก็เปิดสอบนะครับเปิดสอบไปแล้ว อันนี้แหละงาน พวกท่านเองนะฮะ ก็ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมไป แล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนไปสักวันหนึ่งนะฮะ พวกท่านจะได้ทำงานแบบผม แต่ว่าถ้าพวกท่านมีความรู้มากท่านจะทำงานได้ดีครับ ได้ดีทีเดียว เพราะฉะนั้นพยายามศึกษาให้เต็มที่ ถ้าปฏิบัติก็ปฏิบัติให้เต็มที่ ให้เป็นสามารถแนะนำคนอื่นได้ ถ้ารักษาวินัยก็เอาให้เต็มที่ครับ เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งของคนอื่น ผมอยู่ที่นั่นฮะ มีพระมาขอทันทีกรรม ขอให้ผมสวดทันทีกรรมประจำแล้วก็ขอสวดปริวาส เพราะเขาจะเริ่มจะรู้แล้วว่าที่ถูกต้องเป็นยังไง นิมนต์ผมไปบรรยายผมก็บรรยายดีครับเนี่ยที่พวกท่านจัดนี่นะ มันไม่ใช่วินัยกรรมมันเป็นพิธีกรรม ใครเราจะมาต้องอาบัติแบบเดียวกันอย่างนี้ ปกปิดเท่ากันอย่างนี้เหรอ และสวดอย่างนี้เหรอ ผมก็บอกไปที่ถูกทำยังไงเขาก็ถาม ที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับใครต้องก็ต้องเข้า มันไม่เหมือนกันหรอกเหมือนหมอ ไปโรงพยาบาลก็เอายาขนาดนี้แหละให้กินใครมาก็เอาขนาดนี้แหละ มันจะใช้ได้เลยผมบอก เขาก็เห็นด้วยครับ เขานิมนต์ไปบรรยายครับแต่ละที่ เล่นบ่ายหนึ่ง6 โมงเลยครับ ถ้าพูดเรื่องปริวาสเนี่ยนะเขาสนใจมากๆเลยครับ ขนาดผมไม่ค่อยได้รู้วินัยอะไรเท่าไหร่นะ ผมก็ว่าไปตามที่ผมรู้แหละ นะเขายังฟังขนาดนั้นถ้าพวกท่านนี่นะ ที่มีความรู้วินัยดีๆโอ้ยผมว่าถ้าได้ไปบรรยายให้พวกนี้ฟังเขาจะ ศรัทธาแล้วก็ติดตามผมมาหลายองค์นะครับนี่อยากมาเห็น สัมมนาวินัยสัมมนายังไง ผมสัมมนาผมยังไม่ได้เลยครับ ผมจะไปสัมมนาอะไรได้ มันเป็นเรื่องอนาคตครับผมอยากจะทำอยู่แต่ว่ามันยาก ยุ่งยากหลายอย่าง นะครับ ตอนนี้ ก็อยากแนะนำให้ พระสงฆ์ประเทศลาว เขาได้มารู้มาเห็นมา เข้าใจ นะฮะ ผมเองไม่มีกำลังเพราะผมอยู่คนเดียวใช่ไหมไม่มีกำลัง ผมอยากจะจัดงานปริวาสอยู่ที่วัดผม จัดงานปริวาสนี่ไม่ถูกหรอกแต่ว่าผมเอาแบบ เหมือนอะไรครับ เหมือนอ่อยเหยื่อ จัดงานอ่อยเข้ามาอ่อยเหยื่อเข้ามาหรือว่าดึงเข้ามา เมื่อมาแล้วเราต้องสอนให้ถูก สอนเรื่องปริวาสนี่แหละครับ ที่ผมจัดเนี่ยไม่ถูกนะครับเอาแล้วนิมนต์ผมมาทำไม ผมนิมนต์พวกท่านมาเรียน เนี่ยที่ถูกต้องอย่างนี้อย่างนี้ ผมต้องการอยากจะทำหนังสือปริวาสก็ทำไม่ได้ นะ ผมบอกว่าถ้าจัดงานปริวาสไปแล้ว พูดไปแล้วจบพูดแล้วจบมันเหมือนฝึกทหารไม่มีอาวุธ ไปรบที่ไหนได้ใช่ไหม การเล่มของมหาสมชัยครับ ภาษาไทยนั่นแหละผมก็เอาตัวนี้เป็นหลักฐาน เอาไปสวดก็ดีเอาไปนี่หลักฐานอยู่ที่นี่ เป็นหลักฐานครับ แต่ว่ายังไม่เอาสามารถเอาไปเป็นตัวลาวได้ รู้สึกว่าทางประเทศลาว ก็มีความต้องการเรื่องทุกอย่างครับธรรมะก็ดีวินัยก็ดีความรู้ทุกอย่าง ตอนนี้ประเทศก็ เริ่มดีขึ้นครับ เจ้านายเขาก็ไม่เข้มงวดกวดขันอะไรมาก ญาติโยมคนลาวก็ สนใจเรื่องธรรมะมากครับ แล้วก็พระเณรก็สนใจ ศึกษาเล่าเรียนสนใจ เกี่ยวกับธรรมวินัย อันนี้แหละอาจารย์ผัน ประเทศไทยเองก็ไม่ใช่ของรัฐบาลไม่ใช่ของคณะสงฆ์ใช่ไหมเราจัดกันเองไม่ใช่เลยครับนี่ จัดกันเองใช่ไหมฮะ เรารวมกลุ่มกันเองจัดกันเอง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ไม่มีใครสนใจหรอกครับ ถ้าเรามีกำลังเมื่อไหร่เราถึงจะทำได้ ถ้าผมมีกำลังผมจึงจะทำได้ผมอยู่คนเดียวครับ แล้วผมบอกแล้วผมงานผมล้นมือ จนทำไม่หวาดไม่ไหว นะทำไม่ไหวจริงๆครับ มันไม่สามารถจะทำได้ทุกอย่าง งานตรวจพระไตรปิฎกก็ต้องทำไป แล้วก็ สมมติว่ามีเณรมาอยู่ด้วยนะแล้วก็ต้องสอน แล้วก็ปลุกระดมครับ ให้มาเรียน ก็อยู่กับอาจารย์สุการก็มาหลายองค์ครับ ที่เณรผมก็เป็นมหาก็มีนะ เป็นมหาก็มีสอบปท2ปท3โอ้ได้หลายองค์ครับ ก็หวังว่าพวกนี้แหละ ในอนาคต จะกลับไปช่วยแต่พวกนี้กลับไปช่วยผมก็ตายแล้วครับ ผมก็ตายจากไปแล้วแต่ว่าผมจะสร้างประวัติศาสตร์ไว้ ระบบวัดของผมเป็นยังไงผมจะปรับปรุงระบบวัดไว้ให้ เป็นยังไงปูพื้นไว้ให้ครับ ชีวิตไม่พอที่จะทำงานครับ ก็ขอให้ครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็ สมณเณรน้อยๆพระหนุ่มเณรน้อยเนี่ย ได้มาร่วมงานสัมมนาวินัยนี้แล้ว ให้จำภาพครับ ให้เอาหมดเลยนะเอาความ เอา สติปัญญาเอา ธรรมวินัยที่ครูบาอาจารย์ที่สอนไปเนี่ย เอามาใส่จิตใส่ใจไว้ แล้วก็จำรูปจำแบบจำวิธีการต่างๆและดูพระเถรานุเถระที่มานั่งพูดอยู่ตรงนี้ ท่านอยู่ในศาสนาได้ยังไง ท่านเรียนอะไรมาบ้าง ท่านทำยังไงบ้าง ให้เรียนแบบจดจำครับ จดจำรูปแบบ เหมือนเราจดจำรูปแบบของพระเถระในสมัยก่อน เราเรียนแบบ ผมเห็นอุปัชฌาย์อาจารย์ของผมที่บวชตลอดชีวิต ผมเองผมก็คิดอยากจะบวชตลอดชีวิตเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนผมไม่ทราบ แต่ผมพยายามอยู่ไปเรื่อยๆครับ จนเท่าทุกวันนี้นะ มันมีอะไรเป็นแบบเป็นอย่าง ถึงจะทำได้ อันนี้ก็เป็นแบบครับ พระเถรานุเถระนั่งอยู่ตรงนี้ก็ดี นั่งอยู่แถวหน้าก็ดีครับ นี่เป็นต้นแบบครับ ต้นแบบให้พระหนุ่มเณรน้อย ที่เขามาร่วมเนี่ย เขาจำไว้ แล้วก็ต้องมีสถานที่ให้เขาด้วยนะครับเนี่ย มาสัมมนาวินัยแล้วจะให้ไปเรียนต่อที่ไหน ก็ต้องมีสถานที่ให้ สถานที่ไหนจะรองรับเขา เขาต้องมีเวทีใช่ไหมครับ ให้เขา เพราะฉะนั้นเรามาร่วมด้วยช่วยกัน พระเถระก็มาให้กำลังใจ พระนวกะ พระมัชฌิมะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เป็นเถระก็ดูพระหนุ่มเณรน้อยที่เขามา โอ้ ก็ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวนะนี่นะ ก็มีพระหนุ่มเณรน้อยเขาบวชเหมือนกันเนี่ย ก็มีกำลังใจเว้ย มีกำลังใจ ถ้าเราอยู่คนเดียวทำคนเดียวมันน่าจะกำลังใจตก อย่างที่ผมทำคนเดียวครับ ก็ถ้าไม่เข้มแข็งพอทำไม่ได้นะฮะ ผมบอกเลยนะ ถ้าไม่เข้มแข็ง ถ้าไม่ฝึกฝนมาดีทำยากนะ แต่ว่าผมก็เข้มแข็งครับ ผมได้ฝึกฝนมาพอสมควรจากครูบาอาจารย์ นี่แหละก็ช่วยกันเผยแพร่ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ให้เจริญงอกงามไป สืบอายุศาสนาต่อไปครับ เพราะว่าพระธรรมวินัยนี่แหละจะเป็นอายุของพระพุทธศาสนา พระศาสนาจะตั้งมั่นดำรงอยู่ไปตราบนานเท่านั้น ก็เพราะพวกเราเนี่ยแหละครับ ช่วยกันสืบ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 จากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง จากพระเถระก็ไปเป็นมัชฌิมะไปนวกะสืบทอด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 ไป อย่าให้พระธรรมวินัยจะจงดับตรงที่เรานะ ต้องต่อไป ผมมานี่ผมได้กำลังใจจากครูบาอาจารย์เยอะเลยครับ ก็อนุโมทนาอย่างยิ่งครับ ผมไม่ได้มาร่วมแต่ผมก็นึกภาพเอานะ ผมนึกภาพ โอ้ เห็นครูบาอาจารย์เยอะเลย อยู่ที่จากแดงที่ไหนๆก็ ผมไปร่วมมา ผมก็จำภาพไว้ ก็อนุโมทนาครับ ไม่ได้มาร่วมกันอนุโมทนาแต่ปีนี้ ได้มีโอกาสได้มา แล้วก็พาญาติพาโยมพาพระมาด้วย มาดูรูปแบบคาดว่าในอนาคตเนาะ อยู่ที่ประเทศลาวก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ครับ ถ้ามีกำลังนะ <laughs> ก็ขอฝากขอฝังครับ ถือว่ามาเยี่ยมมาเยือน มาให้กำลังใจด้วย ก็มาเอากำลังใจด้วยนั่นแหละครับ ร่วมด้วยช่วยกันศาสนาจึงจะไปรอด ถ้าปล่อยให้ว่าไอ้องค์นั้นที่องค์นี้ที่ คงจะไปไม่รอดครับ หมายความว่างานศาสนาเนี่ยต้องเป็นงานของทุกองค์ครับ ถ้าบวชเป็นพระก็ดีโยมก็ดี ควรจะให้ความสำคัญ นะช่วยกัน การมารวมกลุ่มกันอย่างนี้มันมีพลังครับ มันมีกำลังมีพลัง นะถ้าทำคนเดียวดิ มันไม่มีพลังนะ เหมือนเชือกเส้นเล็กๆที่เอามา ฟันเอามารวมกันนะมันจะมีพลัง มันจะสามารถผูกบัวผูกควายผูกช้างก็ได้ มีกำลัง หรือมดตัวเล็กๆถ้ามันหลายๆตัวเข้ามันก็สามารถ แบกหาม แมลงตัวโตๆไปได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ขับเคลื่อน ได้ยินข่าวว่าปีนี้มีเยอะเลยนะครับใช่ไหม ประมาณ400เกือบ500เห็นไหมมันจะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ต่อไปวัดเล็กๆน้อยๆนี่ผมว่าจะจัดไม่ได้ละ นี่ก็จะมีที่นอนกันหรือเปล่า นะ มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ ต้องไปจัดที่พุทธมณฑลซะละมั่งครับ <laughs> นี่แหละครับ พลังสามัคคีครับพลังสามัคคี ปรากฏผลฮะพลังสามัคคี สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงกันของหมู่คณะ นำความสุขมาให้มีความสุขครับได้มาร่วม มันได้มาร่วมหมู่ร่วมกลุ่มได้มาเห็นพระสงฆ์สามเณรนี่มันมีกำลังมันมีความสุข <coughs> อันนี้ก็ผมมาก็เหน็ดเหนื่อยนะฮะมา ไกลแสนไกลวันนี้ ก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควร แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็อยากให้มาปรากฏตัวก็มาครับ ถ้าวันต่อๆไปนะ ถ้าได้พักผ่อนเต็มที่เลยก็ ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะมา เต็มที่เหมือนกันแต่ว่าบอกล่วงหน้าว่ามาไม่ได้ครบครับ วันที่19ก็จะได้กลับนะฮะ เพราะว่าเหมารถมาด้วยกับอีกอย่างหนึ่งญาติโยมก็มาด้วย ก็ คิดว่า เข้ามากับเราได้แค่นี้ก็ดีแล้ว มารู้มาเห็น ผมพาญาติโยมบ้านนาดีที่ผมอยู่ ไปทั่วหมดเลยครับ ประเทศลาวก็ไปทั่ว และไทยนี่ก็ไปทั่วเลยครับประเทศพม่า มาเลเซียประเทศอินเดีย ผมพาไปทำไมอ่ะ ให้เขาเห็นครับ มันพูดให้ฟังอย่างเดียวคงไม่พอมันต้องพูดมันต้องเห็นภาพ ทีนี้เวลาเราทำงานอะไรเขาช่วยเราได้ง่ายครับ ผมจัดงานปฏิบัติธรรมญาติโยมพวกนี้ ไม่ต้องบอกอะไรเขารู้หน้าที่เขาเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เราไม่ต้องพูดอะไรมาก อันนี้ก็เป็นวิธีสอนอย่างหนึ่งนะครับ สอนคน ด้วยภาพจริงเสียงจริงเลยครับ ไม่ได้เอาภาพแห้งภาพวิดีโอไปให้ดูเอาจริงเลย ก็ ผมพูดมาก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะครับเพราะว่าอาจจะดึกขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็ขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์นะครับขอให้ท่านทุกท่านทุกองค์ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงได้ทำงานศาสนา สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีจะได้ทำให้ศาสนาพุทธศาสนาของพวกเราเจริญรุ่งเรือง มีอายุยืนยาวต่อไป และขอให้ทุกท่านทุกองค์มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ซึ่งพระสัจธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ